มีบุรีรัมย์กับบอดัสป่ะวันเนี้ย
มีมีมีลงอยู่แล้ว
อีอยากซัดว่ะอยากซัดบุรีรัมย์
มี วีพีด้วยวะ
สัตว์กันอยู่ข้ามได้นะ
ก็เปิดหัวให้เลยนี่ไปเนี่ย
ไปได้ไงวะมันอยู่บนสะพานเหรอวะ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งริมน้ำน็อกหนึ่ง
ตายตายออนไลน์ตายกูเหมือนหมา เฝ้าบ้าน ดูอยู่แต่ข้างหลังไม่ได้ทำอะไรเลย
กดยิงพี่ไอ
วันนี้จะมีสักไก่ไหมจัดไปไก่นี้แหละ
พี่ไอ พี่ไอกบฏ
ทีมเรา ทีมเราครบพอดีอ่ะไอเลยไม่มาเล่น
เฮ้ยมีคนโดดเมือง
ทีมเราครบแล้วไง
มีคนโดดเมืองติดตามกันสี่คน
โอเคมามามาลองไป
ผมลงแลบนะ
ไม่ต้องลงแหลมลงนี่ลงแบบนี้
ไม่ต้องลงแหลม ฟังพี่
ลงสามทางเศรษฐีสอง
แผนเดิมพี่เอาตัวหลุดก่อน
โอเค
จะได้ไม่เสียเวลา
ผมลงฟ้าเรียงแล้วกัน
ดูเลยตัวไหนหลุดเรายัดตัวนั้นก่อน
มันไปไหนมันไปไหนแป๊บนึงผมผม
ไปเรื่องไอไอเติ้ลมึงต้องเป็นตัวยิงมึงต้องต้องหาตัวหลุดให้
ผมโฮโล่มแป๊บนึงผมโฮโล่มอยู่ ผมโฮโล่มอยู่เมื่อกี้มัน
ไหนวะ
เออไม่มีคน
โดดติดตามกันสี่คนข้างๆพี่เอิญอ่ะ
ไม่มีเลย
กูไม่ได้เอารถอีก
เมื่อกี้มันโดดติดตามข้างพี่เอิญสี่คนต่อหน้าต่อตาผม
โอ้โหไม่มีเติ้ล แล้วรถก็ไม่มีใช้คันนี้
มันมันไม่ใช่ข่าวลวง ผมเห็นจริง
ไม่มีจิ๊บอยู่คันหนึ่ง
เราตีสะพานใช่ปะ อันนั้น
ดักดักดัก
เออนั่นแหละถ้ามันมีคนเราก็ต้องตีก่อนไง
ใช่ใช่ใช่
ๆรถอะไรอ่ะ ผมไปละผมไปเดินหารถก่อน
มีคุณสี่นะใครเอาปะ
เอาเอาเอา
มามา
หมดเอาหมดมีตะโคบ
เอาดีเอาดีเอาคุณสี่นะ ดรอปไปแล้วดรอปไปแล้ว
เก็บไปให้มาเก็บไปให้
เนาะ ผมมาอยู่กับพี่ ค่อยค่อยเหตุของก็ได้ ไม่ได้จะเอามาก่อนเอามาก่อนเลยจอดไปใต้รถเดี๋ยวผมเก็บ
อะไรนะอะไรนะขึ้นมาเลย
สโคปสโคปจะได้ไวเดี๋ยวแยกเล่น
ครบสี่อะเอาไปมา
ไปไปไป
เน็ต
Watch out!
อุ้ยเลยดอทเยอะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผม
ระวังระวังเหยียบนะระวังเหยียบนี้
เออเดี๋ยวเฟส ช่วยได้
แล้วพี่เห็นแล้วพี่
Enemies ahead!
เฟสช่วยได้อยู่
เห็นแล้ว
ต้องเหยียบอะไรรถหนามเหรอ
ดักกับดัก
ใช่ใช่ ก็ดีก่อนพี่ดีผมว่าเผื่อมีคน
เฮ้ยข้างล่างมันเหมือนมีรถเข้าแอบ
มันยิงได้ตรงเนี้ยมันยิงสะพานได้
เฮ้ยมันขับรถออกโอ้โหเหี้ยเต็มเลย
Watch out!
บ้านเนี้ย มันซัดกันอยู่ปะวะมันซัดกันอยู่ข้ามได้นะ มันซัดกันอยู่
Watch out!
บ้านเนี่ยซัด
ตอนเนี้ย
Marked a location.
อะเราขับไปซัดปะเราข้ามไปซัดปะ
รถอยู่กับพี่อ่ะข้ามได้ก็มารับดิ
เราวอร์มเดย์ก่อนพี่ดีวงจับแล้ว วงเอาก็คือไปเลยไปไปไปรับเพื่อนไปตี
มันซัดกันอยู่
มาไปซัดอยู่หมู่บ้านนี้มาฟ้า
มาเดมา มาเดมารับดิมารับดิหัวโล่งอ่ะ เหี้ยข้ามสะพานหัวโล่งกลัวละมันละคันนี้
อ่ะขับขับขับมาขับมาขับมา
ขับเลยใครขับก็เหมือนกันแหละคนเห็นนะทำไมไม่ขับผมไม่รู้ต้องไปจอดไหนน่ะ
ไม่ไม่ขับเลยขับเลยพี่จะวางกับดัก
มันอยู่ไหนผมไม่รู้เรื่องเลยนะ
มันอยู่บ้านบ้านฟ้า
มันอยู่หมาฟ้านัวกันอยู่
เฮ้ยลอรี่คืออะไร
วางกับดัก
บนสะพานอาจจะมีนะดูดีๆนะ
มันซัดอะมันซัดอะ
สะพานเป็นศพไปแล้ว
เราเนียนได้นะเดี๋ยวพี่อยู่ตรงนี้ให้เอาไหม
เฮ้ยใต้สะพานมี
เฮ้ยใต้สะพานนี้
หักขวาหักขวาปะ
มันไปซัดกันพี่กันให้พี่กันหลังให้เล่นเลยสามคน
เราเดินไปซัดเลยใช่ไหม
ไม่
ขับรถไปซัดเลยก็ได้
ระวังนี่งั้นเดี๋ยวพี่เอาพี่เอากันหลัง
รถไปซัดเลยถ้าเมื่อมันห้อง
พี่ไปค้ำไปค้ำพี่ไปค้ำหน่อยไปค้ำหน่อยพี่ดิ
ได้ได้ได้
ใช่ดิ
มี buggy drop คันหนึ่งแล้วตรงเนี้ยอุ้ยน้ำมันหมดเลยสั่ง
เราเดินถนนได้เอิญถ้าพี่ดีค้ำหลังอ่ะ
เล่นเลยเล่นเลยพี่กันหลังให้อยู่
ผมจะเน็ตเข้าไปแจมนะ
เฮลเฮลเฮล
Enemies ahead! Watch out!
ใจเย็นมารอน
ผมยังไม่ถ่ายผมรอเรื่อยๆพี่ถ้าพี่เดินเข้ามาแล้วบอก
น็อกหนึ่งบ้านนี้
Watch out!
ทำนะ ถ้าทำพี่ไปนะ
หลังรถหลังรถอยู่หลังรถหลัง รถนี้
Watch out!
ตอนพี่เดินพี่เข้าไปเดินด้วยนะ
ตายปิดเฮลเหลือกี่คน
เดี๋ยวน่าจะเหลือสามคน
น็อกอีกเดินด้วยกันเดินกับเอิญอ่ะเดินด้วยกันเลย
แป๊บนึงผมเล่น option ก่อนเล่น option ก่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฟยกำลังวิ่งตามไปซ้อนเอิญ
ไม่พี่
อยู่ห้องเล็กอยู่ห้องเล็กพี่เอิญผมอยู่ตูดพี่เอิญ reload แป๊บ เอามาถ้าพี่เนี่ยเข้าไปแล้วเดินเลยมา ตายหมดหมดหมด
สวยสวยสวย
โอเค นี่แหละคือการไฟ
เฮ้ยพี่กลับไปกลับพี่กลับไปกันสะพานแล้วนะ ไม่ได้เก็บของนะ
โอเค มีบุรีรัมย์กับบอดัสป่ะวันเนี้ย
มีมีมี
อีอยากสัตว์ว่ะอยากสัตว์บุรีรัมย์
มี วีพีด้วยวะ
ขอบคุณดาวหนึ่งร้อยดวงนะครับน้อง
ได้แต่พี่ดีบอกว่ามันส่งเพื่อนมันมาแล้วนะระวังใต้สะพานมี
นวีประพัฒน์ที่ขอบคุณมากนะครับ ไม่เจอนานแล้ว ปักหมุดให้ด้วย
ส่งเพื่อนมันขับขึ้นเขาหนีไปแต่ว่าตรงสะพานอ่ะมันมีอยู่คนหนึ่งตรงรถพัก ที่เอารถไปเก็บไว้เก็บ
เฮ้ยใครขโมย buggy วะพี่ดีขโมย buggy เฮ้ยผมมึงเอามา buggy พี่ ผมมึงขโมยมันมา
เก็บรถดีๆเก็บรถดีๆเดี๋ยวพี่ดูริมแม่น้ำให้เล่นเลย
สะพาน
เขามี
ก็เปิดหัวให้เลยนี่อะไรเนี่ย
เปิดได้ก็ทำ แม่น้ำอ่ะระวังคนมานะ เราอยู่กลางวงเลยนะ
ผมปีนหลังคาอาจจะดักริมน้ำได้นะ อาจจะ
เขาน่าจะยังไม่มาเขามันยังเขามันยังได้อยู่
แต่ว่าแม่น้ำกับฝั่งเนี้ยอาจจะมีมา
แต่วงกินตะพานอ่ะ มีคนขับรถมาใกล้ๆเราอยู่บนหัว
สะพานพี่ว่าปล่อยไปก่อนก็ได้นะ พี่ว่าหันมากลับรับหลัง
มีคนขับรถมาเล่นตรงเนี้ย มัดเขียวเป็นอ่ะ เออตรงตรงหัวสะพานอ่ะ มัดเขียว
เพื่อนดูได้ปะ
เฮ้ยริมน้ำผมเห็นตรงนี้ตัวหนึ่ง ว่ะ
เนี่ยเนี่ย
Enemies ahead!
ตัวที่ยิงเฟซมันยิงเฟซได้ไงวะมันอยู่บนสะพานเหรอวะ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งริมน้ำน็อกหนึ่ง
ซ้ำได้ซ้ำเลย
เฮ้ยผมโดนสะพานยิง โอเคโอเค
โอ้ไอสัตว์มึงยิงคมจังวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีตัวชิดเอ้ามีตัวมาชิดเนิน ผมมีบังเกอร์
ชุบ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 ไม่หน่อยเดี๋ยวกันให้เดี๋ยวกันให้
ผมคานเข้าบ้านผมคานเข้าบ้าน มีตัวมาชิดเนินขวานี้นะมาฟ้า
วิ่งกลับไป เออเล่นเออเล่นในตัวใกล้อ่ะเพชรดึงเองเออเออเล่นเลยไปช่วยพี่ดิเออเติมทันอ่ะไปดึงให้
มันไม่มีรถมันไม่มีรถมันต้องวิ่ง อยู่หลายคนเลยนะ
สองตัวแล้วนะ มุมนี้เลยมุมมุมนี้เลยพี่เปียกมุมนี้เลย
มันอยู่ตรงไหนวะเติ้ล
ตรงนี้เลยใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย
โอเคโอเค
ผมไปดูทางอื่นแล้วนะทางแบบไหนมันไม่น่าดัน
มันทำไมเกี้ยวกาดจังวะ
ผมปล่อยแล้วนะมันไม่น่าดัน
โอเค
ผมไม่เล่นละ
เดี๋ยวมันก็ดันระวังด้วย
มันจะดันก็บอก
เออเดี๋ยวมันดันแล้ว
โหมันดันมันมันดันยากมากพี่ โลกจัดอะ
บักกี้มาด้านหลัง หลังบ้านอาจจะบักกี้นะ มันซัดกันอยู่มันซัดกันอยู่ คุณตี้ซัดกันอยู่แดงหมด
พี่ยาไม่มีเลยว่ะยาผมหมดเลยว่ะ ยาผมไม่มีสักก้อนเลย
อย่าวิ่งออกไปกลาง
ไม่น่าได้พี่ พี่ดิเอาบักกี้ไปเล่นเนินนี้ป่ะเพชรสโคปให้
ได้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 ขอควันปลาให้หน่อย
เล่นกันเองนะเล่นกันเองนะสามคน
โอเค ไปแล้วพี่ดิ
ระวังอย่าลำบากนะพี่ดี
เอาแจมจะอย่าติดใจนะ
ไม่ได้ว่ะเฟียสไอ้เหี้ยกูอยู่ไม่ตายเลยกลับดีกว่า มันอยู่หน้าเนินเลยตรงที่เฟียสบอก
มีใครมียาแบ่งปะ
มันอยู่นอนอยู่ตรงที่จำเนินนี้ไม่ได้เหรอเนินนี้มันเล่นไม่ได้ไอ้ที่เราเคยโดนตีแตกตอนที่พี่แหลมไง
จำได้จำได้ โอเคโอเค
มันต้องเล่นตรงหินต่ำตรงที่เอิญอยู่อะจำได้ปะ
วงเราอะฝั่งสะพานต้องมาชน
วงเราอ่ะ
ไม่ต้องรับแล้วพอแล้วไม่ต้องไม่ต้องไปตีแล้ว
เรา ว่าทางนู้นน่ะไม่ชนหรอกแต่ฝั่งทีมเนี่ยไม่เหลือ
เออ
ไม่ได้ตีแต่ไปเนียนนี่
เอาละไม่ได้ไม่ได้
เพื่อนมียาแบ่งปะ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เล่นไม่ได้
ผมไม่มีสักก้อนเลย ศพไม่มีเลย
มันต้องดันมาหาเราอะรอรับเลย
รออยู่
ผมว่าอันตรายสุดคือตรงนี้แหละตรงริมน้ำเนี่ยต้องน่าจะต้องดันมาวงแต่วงนี้เหมือนมันอยู่ในวงอยู่ปะวะ
ใช่มันยังอยู่
มัน
ครับ
มันยังอยู่
ยังอยู่นะ
มันยังอยู่ต้องรอมันออก
ผมมีอันเดียวได้มาอันเดียวไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันยังอยู่เออ
มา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 
เดี๋ยวพี่ดูให้ ไอ้เหี้ยแต่เอาเน็ตไปปาหมดเลย
เก็บของมันมัน
ช่วยเพื่อนดูไม่ได้วะ ไม่เล่นหินซ้ายนี้จะโดนเปิดหลังวะ
ขอคนมาช่วยรอรอรอช่วยกูเล่นคน
นี่นี่นี่ผมคอร์สได้ผมคอร์สได้
คนตรงไหนจะมาชน ตรงไหนจะมาชนเอิญขอมาร์กหน่อย
ถ้ามีปิดถ้ามีปิดใต้สะพานกู ไม่ใต้สะพานมันต้องตีกัน
ผมสมองปีหลังแล้วหาที่แจมดีกว่า
ใต้สะพานมันเคลื่อนรถตัดกันแล้วเนี่ยรอแจมดิ ชนเอากันเนี่ย ลงลงล่าง
ลักกี้ออกขวาไป ริมน้ำ ออกเลยไป
น็อก ตัวบักกี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ตัวบักกี้อ่ะ
ไป
ตาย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 
เขาผมได้คิวอ่ะ ได้คิวที่อะไรไปใครตาย
น่าจะมองว่าเจ็บอยู่
ลูกคอนให้ผม
รีบปักตรงริมน้ำหน่อยนะเพื่อนเราอยู่
น้ำพี่ดูไม่ได้พี่โฟกัส
เต็มเลยลงใต้สะพานกันเลย
ผมรอผมรอมันมาทิ้ง
เฮ้ยมันจะเนตแต่ผมบอกเฮ้ยสโมกเต็มเลย มันจะเดินแล้วนะใต้สะพาน
น็อกอีก
Watch out!
มีรถลงมาแล้วเกียร์
ตายหมดใต้พานหมดใต้พานหมด
ไม่ไม่ไม่ไปคิวผมยังไม่ขึ้น
เป็นได้คิวแล้วนะไปยิงสองตัว
ทำให้ทำให้เจ็บแล้วทำให้สร้างตัวนึง
อ๋อคุณตี้ไม่ใช่อ๋อพี่คุณตี้นี่หว่าไอ้แค่นี้
เฮ้ยมารับหลังได้นะอย่าให้มันชิดหมู่บ้านดีที่สุดปล่อยด้านหน้า
ไม่ชิดแน่นอน กูจากโซนแล้วแล้วชิดไม่ได้แน่นอน
บนสะพานน้อยหนึ่ง
ไม่ไม่หลังพี่อ่ะ หันกลับมารับหน่อยคนนึง
ช่วยอยู่ช่วยอยู่พี่ งั้นผมกลับไปช่วยพี่ดีนะเออเล่นฝั่งนั้นนะมันเหมือนจะมันเหมือนจะง่ายแล้ว
สโมกนี้ที่หนึ่งไปสองตัวนะสองตัวไม่ก็ตัวหนึ่ง
ใต้สะพานไปไหนหมดวะ
ใต้สะพานหมดแล้วโดนบนสะพานยิง พี่พี่เอิญ
ไม่ขึ้นเหลือเก้าคนเองปิดบนสะพานได้ปะปิดบนสะพานก็หมดแล้วเหลือแค่ตีหลัง
ไม่ไม่บนสะพานบนสะพานผมยิงหมดแล้วเหลือแค่ตรงหินนี้
Enemies ahead!
มามามาเดินได้เดินสองได้ผมว่าเดินสองได้มา วงบีบแล้ว ตาย
น่าจะช่วยดูให้ดูช่วยโฟกัสนี้หน่อย
ตายตายแล้วหมดแล้วหมดแล้ววอลมีแค่นั้นหมดแล้ว
ไอ้คิวตายแล้วระเบิดตาย
เหลือบนเขาใช่ใช่ มีคนเดินดันมาเขา อาจจะสี่สี่
ที่เราปิดตายช่วยกันก่อนมาพี่ดีมาเดี๋ยวค่อยตามมาช่วย
พี่ปิดอยู่พี่ดูอยู่
เนาะ
สวยสวยสวยเน็ตจำได้ปะผมมีเน็ตนะ
เออเต้นเล่นไปก่อนนะเดี๋ยวเฟสเฟสปิดตายกับพี่แล้วเดี๋ยวตามไป
เรามีตัวโค้ชผมกำผมกำอีกนะพี่เอิญ
เดินมาแล้ว
มามาผมตามตัวอยู่
พี่ดีไปเล่นหน้าฝั่งซ้ายนะพี่ดีดูหลังให้หน่อยนะ
ได้ตรงนี้มีคนนึงระวังตรงนี้มีคนนึง
โอเคโอเคพี่เดี๋ยวไปรถปิดมัน
มอไซค์มอไซค์มอไซค์โอ้ ไม่เดินสูงนะถ้ามีเพื่อนอยู่สูงเราตายเล่นแค่นี้เราในวง
ความยาแบบ ผมไปเก็บศพมันได้วะ วงบีบแล้วผมไปเก็บศพแบบนึง ช้าอยู่ โอ้ศพอยู่นอกวง
เฟสอยู่ในวงพี่ดีก็ตามมาเติมเฟสก็ได้
ได้ได้
เดี๋ยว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 สวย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 
ตายตายออนไลน์ตายหมด
ทำอะไรมากไม่ได้พี่
ซ้ายซ้ายหมดใช่ไหม
มันนอกวงแล้ววงต่อไปมันนอกวงแล้ว
ใช่ใช่ซ้ายนี่หมด
เฮ้ยอยู่ตรงนี้ตัวนึงเห็นเห็นไอ้นี่ผมปะ ตัวนึง
น็อกบนเขาน็อกเป็นชิดนะ
เฮ้ยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เดี๋ยวตัว
เป็นชิด
เหลือตัวเดียวตรงนี้เลย
เดียวเหลือตัวเดียวชิดเลยเฟียสชิดเลยชิดเลย
เดินยากพี่เอิญหารถไปดีกว่ามารับ
ตัวเดียว
มารับเพื่อนไปชิดได้ปะ
รู้ตำแหน่งแล้วนี่รู้ดิ
เฮ้ยล็อกไว้เดี๋ยวพี่ขับไปรับ
ต้องรอว่ะถ้าเราเดินไปอ่ะยากผมมาเดินยากพี่เอิญ
เดินแล้วเดินแล้วมาเราล็อกเองพี่เราเราเปลี่ยนเล่นเอง
อ่าได้พี่ดีรับหน่อย
เปลี่ยนเล่นกันอยู่
เจ็บมากครับพี่เดียว
ขับใส่เลยขับใส่เหินเลย
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
เหลือตัวเดียว ขับเหินใส่เลย
สวย
สวย
เหี้ยกู กูเหมือนหมา เฝ้าบ้าน ดูอยู่แต่ข้างหลังไม่ได้ทำอะไรเลย
ใครชนะมันต้องไปพูดเสียแล้วล่ะพี่ดี้
เยี่ยเบื่อแบกน้องๆครับ
เหี้ย กูนั่งอยู่บ้านนิ่งๆดูแต่ข้างหลัง